รอใส่บาตรเช้า อันนี้มาตลาดหัวรอนะคะ มาธุระเดี๋ยวเราเดินไปดูน้ำกัน ด้านบนค่ะ โอ้น้ำ อ้าวอันนี้เรือสมัยโบราณ พ่อนี้เรือสมัยโบราณน่ะ เป็นเรือไม้ โอ้เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย น้ำท่วมเยอะค่ะ ดูด้านนี้สิคะ อันนี้จะเป็น เออนี่ตรงนี้น้ำก็ไหลแรงเหมือนกันนะคะเนี่ย อันนั้นเป็นเรือลากจูงค่ะ ด้านนู้นนะคะ ด้านนู้น บรรยากาศบ้าหลังตลาดหัวรอนะคะ ที่อยุธยาพอดีมาธุระนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสได้มาดูน้ำนะคะ เรือยาวมากเลยอ่ะ เรือโบราณนะคะ เรือยาวมาก น้ำไหลแรงนะคะเนี่ย อันนี้คุณตาพายทวนน้ำเพื่อจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีเรือนะคะ เมื่อกี้น้ำแรงนะคะ แล้วก็ว่าเสียงอะไรที่ไหนได้คุณตาพายเรือข้ามฝั่ง ตรงนู้นก็น้ำก็เริ่มเข้าบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่ริมน้ำนะคะ อืม อืม อันนู้นท่าน้ำวังจันทร์ หนุนมีเรือข้ามแล้วนะ
ระวังของหล่นตกน้ำนะลูกอย่าหย่อนไปข้างนอก
ไม่เคยเห็นน้ำ
Hi สวัสดีค่ะ ไม่ชอบน้ำท่วม
ค่ะ
<laughs>
<laughs> ต้องระวังค่ะน้ำท่วม
ไม่เอา
ค่ะ
สิบสิบปีแล้ว บ้านนี่
อ๋อ
<laughs> ไม่ชอบ
แล้วแล้วบ้านอยู่ตรงไหนคะ My Home
บ้าน บ้านนี่
อ๋อ
นี่ใกล้ๆวัดมหาชัย
หัวรอ มหาชัยอ๋อ
Yeah บ้านนี่ <laughs> สิบปีแล้ว
<laughs> อ๋อ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ่า <laughs>
<laughs> ว้าว
ค่ะ เมื่อกี้นะคะ ต่างชาตินะคะ คุยด้วยว่าน้ำท่วมไม่เอาแล้วนะคะ เพราะเพราะเมื่อปีห้าสี่น้ำท่วมอ่าเกือบหัวนะคะ เมื่อกี้บ่นให้เราฟังนะคะ ชอบเรือลำนี้มากเลย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปธุระกันต่อนะคะ ทางเดินชันมากเลยต้องระวังนะเนี่ย แล้วก็จะมีสะพานไม้นะคะ ปลาหมึกค่ะ เจ้าดังของหัวรอนะคะ อร่อยนะคะ ปลาหมึกหวานจ้า ได้แล้วนะคะ ยายเขาแถมหนึ่งไม้นะคะ ซื้อสิบไม้แถมหนึ่งไม้นะคะ เป็นสิบเอ็ดไม้ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ อร่อยแน่นอนจ้ะ ต้มมะพร้าวนะคะ แล้วเราก็เทน้ำออกค่ะ เดี๋ยวใส่กะทิสองอย่างนี้นะคะ ก็คือลมควันนะคะ กับธรรมดานะคะ ใส่ใบเตยหอมลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ใส่มะพร้าวอ่อนที่เราต้มไว้ลงไปค่ะ คนเล็กน้อยนะคะ ให้เข้ากับกะทิค่ะ ใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ ใส่เกลือตามความเหมาะสมค่ะ ตอนนี้กะทิเคี่ยวเข้าที่แล้วนะคะ กับมะพร้าวอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำบริสุทธิ์ลงไปเลยค่ะ พอน้ำที่เราใส่ลงไปเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่กล้วยสุกงอมที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไป อ่า เราใส่กล้วยลงไปเลยค่ะ หอมยั่วๆเลยจ้า หอมกะทิหอมควันเทียน หอมกะทิควันเทียน หอมกล้วยนะคะ กล้วยบวชชีเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปแบ่งเพื่อนบ้านทานกันค่ะ ค่ะ เอาพูดละถุง
ฮะเดี๋ยวใช้แม่กัน
โอ้ <laughs> อ่ะ พูดละถุง แบ่งกันกิน จ้า ว่าสิเอาไปให้พ่อใหญ่อยู่ในซอยพร้อม
ค่ะ
พี่นิด พี่นิด เอาขนม อ่ะ ให้แม่ อ่ะ คนละถุง
ครับ
ขนม ครับผมเอ้ย ครับผม ไปแล้ว พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ เอาพ่อใหญ่บ่อยู่บ่นี่ อ่ะลูกอ่ะหยิบเอาเลยถุงหนึ่งลูก หยิบเอาถุงหนึ่ง ถือดีๆมันฮ้อน ครับผม โอ้ ยาย ตาเอ๋ ตาเอ๋ น่ารัก น่ารัก อย่าเพิ่ง อ่ะ ไม่ใช่ เอาขนมมาให้ทาน อ่ะ คนละถุง
จ้าขอบคุณมากค่ะ
นี่ ชิมกล้วยบดชี ครับผม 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 โอ้ จำไม่ได้แล้วมั้งน่ะ นะ จำได้เปล่า
โค
ฮะ
ซุซี่
นะ นะ
ไอหมูปิ้ง ไอโคก
ยายคะกล้วยบวชชีค่ะ เอามาฝากค่ะ
โอ้โห ไปฉีดยาเพิ่งมาเอาของหวานมาฝากเออชอบใจจ้า
อ่า จ้า <laughs> จ้า
ก็ดู มีดินไหมดิน นี่มีดินไหม
อะไรคะ
ปุ๋ยอ่ะ
อ๋อไม่มีค่ะพี่